เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวตอนชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะททท.สำนักงานสุราษฎร์ธานีชวนนักปั่นเข้าร่วมกิจกรรม Bike for Life ปั่นนอนเขื่อนเยือนกุยลิ้นเขาซ้ำเก๋อครั้งที่สามเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวอีกรูปแบบหนึ่งของสุราษฎร์ธานีเพื่อให้นักปั่นได้สัมผัสธรรมชาติที่ยาวนานในแต่ละพื้นที่นางสาวนันทวรรณ สิริโภคภัทรผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.สำนักงานสุราษฎร์ธานีรวมกับชมรมจักรยานเพื่อการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุราษฎร์ธานีสมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทยสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์ธานีกำหนดจัดกิจกรรมปั่นจักรยานท่องเที่ยวภายใต้ชื่อ Bike for Life จังหวัดสุราษฎร์ธานีปั่นนอนเขื่อนเยือนกุยลิ้นเขาซ้ำเก๋อครั้งที่สามระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อส่งเสริมและประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายมากยิ่งขึ้นรวมทั้งเส้นทางปั่นจักรยานที่เป็นธรรมชาติและสวยงามส่งเสริมให้คนหันมาออกกำลังกายโดยการปั่นจักรยานเพิ่มมากขึ้นรับสมัครจำนวนจำกัดแค่สามร้อยท่านทั่วประเทศเริ่มรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึงเจ็ดกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าสอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สี่ และ ศูนย์ เก้า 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 สอง เก้า หก สี่ หก หก ณ ประภัสมณีแสงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน